สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านนะครับคงเคยเห็น ข้อมูลในแง่ของการฉีดวัคซีนสลับเข็ม ซึ่งเป็นผลงานที่ออกมานะครับ ผมจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ารูปนี้เนี่ยมันเป็นรูปที่ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ลงวารสารทางการแพทย์นะฮะแล้วเราเอารูปนี้มาใช้นะครับ ที่สำคัญคือมีการบอกว่า ถ้าเราฉีดสลับเข็มซีโนแวค2เข็มได้แอสตราไปเสริมนะครับ จะมีภูมิคุ้มกันที่สูงมากกว่า Pfizer ทั้งหมด 2 เข็มอีกนะฮะสูงกว่า 10 เท่า อันนี้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วที่สำคัญก็คืออย่างนี้คนก็เริ่มมาให้ข้อสงสัยแล้วว่าที่อเมริกาเนี่ยกำลังระบาดเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ มันเป็นเพราะว่า Pfizer ไม่ได้ผลหรือเปล่า แล้วที่อิสราเอลนะครับที่ว่าช่วงนี้มันเริ่มมีปัญหาเนี่ยคือมันหมายความว่ายังไงกันแน่ทำไมตอนนี้เดลต้าระบาดเพิ่มขึ้นที่อิสราเอลทั้งที่ฉีดวัคซีนmRNA ครบทั้ง 2 เข็มแล้วนะครับ ไปค่อนข้างจะเยอะมากนะฮะ เป็นประเทศเดียวที่ฉีดเยอะที่สุดในโลกในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับว่า มีความคิดเห็นยังไงบ้าง แล้ววิธีการที่เราจะตีความข้อมูลต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันจะต้องทำยังไงนะครับ เพราะว่าเห็นมีหลายๆคนนะอาจจะตีความผิดพลาดไปนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับรูปที่เป็นตัวปัญหาเลยนะครับ ก็คือรูปที่ผมจะขึ้นให้ต่อไปนี้นะฮะรูปนี้เนี่ยคือมันเป็นข้อมูลซึ่งยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ ดังนั้นเวลาที่เราจะแปลผลตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องแปลผลด้วยความระมัดระวังหลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับ ข้อมูลพวกนี้ถ้ายังไม่ได้รับการตีพิมพ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้รับการตีพิมพ์มันก็แปลว่าเรายังไม่ได้รับการพิจารณาจากทางวารสารทางการแพทย์ ซึ่งเราจะต้องอ่านละเอียดอีกทีหนึ่งผู้ที่เขาอ่านแล้วก็ ดูว่าเอาเนี้ยเหมาะสมไหมในการที่จะลงตีพิมพ์เขาต้องดูอีกทีนะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเราเห็นข้อมูลตรงนี้ในวิธีการ คิดของเราควรจะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือเรารู้ว่าการฉีดถ้าเป็น AstraZeneca นะครับ2เข็ม เมื่อเทียบกับ Sinovac 1 เข็ม แล้วก็เข็มที่ 2 เป็นตัว AstraZeneca เนี่ยถ้าดูจากแผนภูมิรูปภาพตรงนี้เนี่ยมันได้ภูมิคุ้มกันที่เป็น ขนาดเท่ากันนะครับ ต้องอธิบายก่อนว่าในแผนภาพนี้คือเป็นการวัดระดับภูมิคุ้มกันนะครับต่อตัว spike protein ของไวรัสโคโรนานะฮะแต่ ไม่ใช่เป็นการวัด neutralization antibody นะครับ อันนั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าอย่างที่ผมเคยคุยไว้ว่า neutralization antibody เนี่ยเป็น antibody กลุ่มที่มีผลในการทำให้ไวรัสมันทำอันตรายร่างกายเราไม่ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราพบว่ามีความสัมพันธ์กันระหว่างระดับของภูมิคุ้มกันทั่วไปที่สร้างมาต่อตัว spike antigen ของตัวไวรัสเนี่ยนะฮะ ถ้ามันยิ่งสูงเท่าไหร่เนี่ย ค่า neutralization antibody ที่มีจริง ๆ ที่จะทำให้เชื้อมันทำงานไม่ได้เนี่ย น่าจะยิ่งสูงไปด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งรัฐบาลอาจจะออกมาบอกว่าการฉีดสลับวัคซีนนะครับเป็นซีโนแวคเข็มแรกแล้วก็ให้ AstraZeneca เป็นเข็มที่2เนี่ยน่าจะมีประโยชน์นะฮะในแง่ของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้มันเท่ากับตัวการได้ AstraZeneca 2 เข็มนะครับอย่างไรก็ตามเราต้องดูก่อนตรงนี้นะครับว่าถ้าเราดูข้อมูลของ AstraZeneca นะครับซึ่งเป็นการทำการวิจัยแบบ clinical trial เลยจริงๆก็คือเป็นการที่คนที่ฉีดเนี่ยคือไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองได้รับการฉีดวัคซีนหรือเป็นวัคซีนหลอกนะครับแล้วก็ดูเทียบกันนะครับตรงนั้นเนี่ยภูมิค่อนข้างที่จะดีแล้วถ้าเราเอาการศึกษานั้นมาเทียบกับการศึกษานี้อาจจะเทียบกันโดยตรงไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าอันนั้นเขาตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็ การเก็บตัวอย่างการดูจำนวนคนทั้งหมดของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากกว่ากรณีที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะครับดังนั้นตรงนี้เราจะต้องระมัดระวังนะครับเวลาที่เราจะคิดเรื่องอะไร ทีนี้มันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวปัญหานะครับแล้วผมเห็นว่าเขาอาจจะเอาไปแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าได้รับซีโนแวค2เข็มแล้วรับแอสตราเป็นเข็มที่3นะครับเป็นเข็ม booster นั่นเองจะได้ภูมิคุ้มกันที่สูงกว่า Pfizer 10 เท่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราต้องตีความยังไงคือ เราต้องอ่านในใต้รูปก่อนนะครับว่าใต้รูปนี้เขาเขียนอะไรนะฮะใต้รูปเขาเขียนว่าถ้าดูในกลุ่มของ Pfizer นะครับคือคนที่ได้รับ Pfizer เนี่ยมาจากต่างประเทศนะฮะแล้ว สิ่งที่ เราขาดไปอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเขาฉีดมานานแค่ไหนแล้วนะครับเพราะว่าในกราฟอันนี้ที่บอกทั้งหมดเลยจะไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ที่เราวัดภูมิคุ้มกันหลังจากการฉีดวัคซีนแล้ววัดเมื่อไหร่นะฮะเช่นว่าถ้าเราฉีดเมื่อ3เดือนที่แล้วหรือว่าเราฉีดครบ2เข็มเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเราวัดเนี่ยแน่นอนว่าภูมิคุ้มกันมันต้องไม่เท่ากันถูกไหมฮะภูมิคุ้มกันเนี่ยหลังจากที่เราฉีดวัคซีนครบแล้วเนี่ยมันจะขึ้นสูงและหลังจากนั้นมันก็จะตกลงตามระยะเวลานะครับขึ้นอยู่กับว่าเราไปเจาะเลือดตอนระยะเวลาไหนนะฮะ ถ้าเราคิดตามความเป็นจริงสมมุติว่าผม ดูคนที่เขาได้ Pfizer หรือโมเดอร์นาเนี่ยครบ2เข็มนะฮะจากที่อเมริกาแล้วกลับไปที่ประเทศไทยนะครับ กลับไปปุ๊บ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะเทียบกับวัคซีนตัวอื่นที่เราทำการศึกษาในกราฟเนี่ยคือเราจะต้องรีบตรวจเลยนะครับภายใน2อาทิตย์หลังจากการฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะครับหรืออย่างมากก็เดือนหนึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมติฉีดวัคซีนครบ2เข็มปุ๊บกลับประเทศไทยทันทีเลยนะฮะกลับแล้วก็กักตัวครบ14วันไปเจาะในระยะเวลาที่เรากักตัวนั่นแหละนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับในกรณีนั้นนะฮะ ซึ่งผมคิดว่า มันก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เรา ต้องมาคิดเสริมนะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยเขากลับมาเมื่อไหร่นะครับถ้าเขากลับมา3เดือนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราไปเจาะเลือดแน่นอนว่าภูมิคุ้มกันมันต้องตกลงแล้วก็เทียบกับในภาพนี้เทียบกับตัวซีโนแวค2เข็มแอสตราเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะว่า ระยะเวลาในการเจาะเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเราอาจจะได้ข้อมูลปลอมว่าหรือข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะถ้าเรามีระยะเวลามากำกับด้วยเนี่ยก็จะเป็นการบอกที่ชัดเจนนะครับทีนี้กรณีที่2สมมุตินะครับสมมุติจริงๆเลยว่าถ้าเกิดว่า เราเจาะภูมิคุ้มกันในคนที่ได้ Pfizer หรือโมเดอร์นาครบ2เข็มตามระยะเวลาก็คือ2อาทิตย์ถึง1เดือนหลังจากที่เขาครบวัคซีนเข็มที่2ไปแล้วนะครับ เอามาเทียบกับตัวอื่นสมมุติว่าในกราฟอันนี้เนี่ยคือระยะเวลาเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ มันมีข้อที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราดูข้อมูลของคนที่ได้ ตัว mRNA วัคซีนตรงนี้เนี่ย ภูมิขึ้นประมาณสัก 1,700 เองนะครับ 1,600 1,700 นะครับแต่ผมจะขึ้นอีกอันหนึ่งไว้ให้ดูตรงนี้เนี่ยเป็น ที่เขาเป็นการตอบในวารสาร Lancet ซึ่งเป็นวารสารทางการแพทย์ชั้นนำอันหนึ่งนะครับถ้าเราดูกราฟ2อันนี้เนี่ย ในกรณีของคนที่ได้ วัคซีน Pfizer ครบ2เข็มนะครับ เทียบกับ ก็ได้รับ AstraZeneca 2เข็มนะฮะกราฟอันนี้เราจะบอกได้ว่าเขาได้วัคซีน2ตัวนี้เนี่ยในกรณีของ Pfizer ได้ภูมิคุ้มกันสูงกว่า AstraZeneca มหาศาลนะครับมหาศาลเลยทีเดียวนะแต่ทีนี้ถ้าเราไปลองดูตรงกรณีที่ ผ่านไปแล้ว 2-3 เดือนนะครับภูมิจะค่อนข้างจะตกลงนะครับตรงนั้นก็ยังอยู่ที่ประมาณพันอาจจะอยู่ 1,700 1,800 ก็ได้นะครับแต่สมมติกรณีที่ผมบอกก็คือถ้าเราเจาะภูมิคุ้มกันของคนในกราฟของที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์นะครับ แล้วได้ Pfizer มาครบ2เข็มหรือโมเดอร์นาครบ2เข็มนะฮะ เจาะหลังจากนั้น2อาทิตย์ถึง1เดือนได้ภูมิแค่ 1,700 เองเราต้องมาสงสัยแล้วนะครับถ้าเราเทียบ2กราฟเนี่ยเราจะเห็นว่า2อาทิตย์หลังจากที่เราได้ Pfizer โมเดอร์นาไปภูมิมันเป็นหมื่นนะครับ งั้นเราต้องสงสัยเอ๊ะทำไมคนไทยเราเนี่ย ได้วัคซีนครบ2เข็มถ้าเราเจาะเวลาเดียวกันเป๊ะๆนะครับคือ2อาทิตย์ถึง1เดือนแล้วเราได้ภูมิแค่พันกว่าเองเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่ๆครับว่า ทำไม เราฉีดแล้วเราไม่ได้เหมือนภูมิคุ้มกันเท่ากับชาติอื่นๆที่เขาฉีดนะฮะงั้นตรงนี้ผมคิดว่า ถ้าให้แปลผลจริงๆผมคิดว่าในภาพนี้เนี่ย คนที่ เขาได้รับการฉีดวัคซีนมาจากต่างประเทศเนี่ยน่าจะฉีดมาหลายเดือนแล้วนะครับถึงจะมาตรวจภูมินะฮะดังนั้นตรงนี้เราบอกไม่ได้นะครับว่าการฉีดซีโนแวค2เข็ม boost ด้วยแอสตราแล้วภูมิจะสูงกว่า Pfizer เป็น10เท่าอันนี้ไม่ถูกต้องนะฮะถ้าเราแปลความจริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราพิจารณาว่าระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยภูมิคุ้มกันมันจะตกลงถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราศึกษาเรื่องไวรัสเดลต้าในคนที่ได้รับ Pfizer หรือโมเดอร์นาไปเนี่ย หลังจากที่เราฉีดไปใหม่ๆเนี่ยภูมิคุ้มกันยังสูงมากอยู่ในช่วงนั้นการป้องกัน Pfizer การป้องกันของ Pfizer และโมเดอร์นาต่อไวรัสเดลต้าเนี่ย มันจะสูงมากถ้าดูตัวเลขอยู่ที่ 88% นะครับแต่ถ้าเราไปดูที่อิสราเอลเนี่ย ทำไมมันเหลือ 60% นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของระยะเวลาอีกนั่นแหละนะครับเพราะอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่ฉีดวัคซีนเยอะที่สุดมากมากที่สุดเลยนะครับแล้วระยะเวลาที่เขาฉีดครบมาแล้ว2เข็มมันค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ 6-7 เดือนแล้วนะฮะ นั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันมันก็ต้องตกลงถูกไหมครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆซึ่ง คนที่ฉีดครบ2เข็มนั้นยังมีจำนวนไม่เท่ากับอิสราเอลเลยแล้วก็อาจจะเพิ่งฉีดครบ2เข็มมาไม่นานนะครับดังนั้นในกลุ่มประเทศที่เขามีค่าสถิติว่าป้องกันไวรัสเดลต้าได้ 88% นะครับ คนพวกนั้นเนี่ยก็คือเพิ่งจะฉีดครบมาไม่นานนะครับเมื่อเทียบกับอิสราเอลเนี่ยเขาฉีดครบมาตั้งนานแล้วนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ย มันขึ้นกับระยะเวลานะครับจึงเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอิสราเอลมาบอกโอเคอาจจะต้องฉีดเข็มที่3เพื่อเป็นตัว boost นะฮะให้ภูมิคุ้มกันมันสูงขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับ ในประเทศที่มีการระบาดเยอะๆพวกนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง boost เข็มที่3ส่วนประเทศที่การระบาดน้อยเนี่ยอาจจะรอวัคซีนรุ่นที่2ออกมาได้นะฮะ ต่อไปผมอยากจะชี้แจงประเด็นที่ว่า มีคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราดูจากแผนภาพเนี่ยอเมริกาที่ได้วัคซีน Pfizer โมเดอร์นานะครับหรือ Johnson Johnson ได้เยอะแล้วนะฮะทำไมตอนนี้ถึงมีการระบาดด้วยไวรัสเดลต้าเยอะขึ้นมันกันไม่ได้เหรอนะครับ ผมต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าที่อเมริกาปัจจุบันนี้ระบาดจริงหลังจากที่เรายกเลิกการใส่หน้ากากนะครับแต่ว่าคนที่ป่วยหนักและเข้าโรงพยาบาลทำให้โรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลมีปัญหาแล้วจำนวนเตียงเนี่ยมันเต็มก็คือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะพวกนี้คือพวกที่เขาอาจจะเข้าไม่ถึงวัคซีนหรือว่ามีความสงสัยในตัววัคซีนไม่ต้องการฉีดวัคซีนด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นกลุ่มที่ระบาดหนักแล้วก็เข้ามาในโรงพยาบาลส่วนคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรครับส่วนมากก็จะมีอาการไม่มีอาการเลยหรือบางคนมีแค่หวัดอ่อนๆก็ไม่ต้องรักษาอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับที่อเมริกานี้เราไม่ได้รับทุกคนเข้าโรงพยาบาลนะครับไม่มีโรงพยาบาลสนามหรืออะไรเหมือนประเทศไทยนะครับดังนั้นเคสที่เข้าโรงพยาบาลนี่คือหนักจริงๆนะฮะแล้วเราไปดูได้เลยว่า ใครมีเพื่อนอยู่โรงพยาบาลไหนก็สามารถไปสอบถามได้เลยว่าคนเหล่านั้นเนี่ย เราจะรู้ว่าไม่ได้ฉีดวัคซีนมานะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือที่อเมริกาเขาพูดแล้วว่าเป็นการระบาดของคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะฮะ ก็อาจจะมีการรณรงค์ให้ใส่หน้ากากอนามัยซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าแน่นอนว่าเมื่อเราถอดหน้ากากอนามัยออกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการแพร่กระจายของโรคและ การแพร่กระจายของโรคสู่คนที่ไม่มีภูมิต้านทานคือคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมันก็จะมีปัญหานะฮะ ดังนั้นเนี่ยวัคซีน Pfizer Moderna Johnson Johnson ที่อเมริกาผมคิดว่ามันยังได้ผลดีมากอยู่เนื่องจากว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราถอดหน้ากากออกปุ๊บการกระจายก็จะเกิดขึ้นแต่ว่าคนที่ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่คนที่ฉีดวัคซีนนะครับมันเป็นคนที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับดังนั้น โดยสรุปของวันนี้เนี่ยผมอยากจะก่อนที่ท่านจะเชื่อหรือจะแชร์ข้อมูลต่อไปนะครับข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้รับการตีพิมพ์ทางวารสารทางการแพทย์เราต้องตีความด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนได้นะครับแล้วต่อให้มันตีความออกมาดีแล้วแล้วก็ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์เราต้องดูด้วยว่าอย่างกราฟอันที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยคือต้องมีเรื่องระยะเวลามากำกับนะครับว่าท่านฉีดมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าภูมิต้านทานเนี่ยมันจะลดลงตามระยะเวลานะฮะท่านจะเอาคนที่ฉีดมาแล้ว6 เดือนเทียบกับคนที่เพิ่งฉีดครบมาใหม่ๆ2 อาทิตย์ไม่ได้นะครับเพราะว่าภูมิมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วถ้า อย่างประเด็นที่ผมสงสัยมากๆก็คือสมมุตินะฮะถ้าเกิดว่าคนที่ไปฉีดที่ต่างประเทศครบแล้วกลับมาเมืองไทย2 อาทิตย์เราเจาะภูมิเลยเจาะภูมิภายใน1 เดือนหลังจากฉีดครบ2 เข็มซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับ แต่ถ้าเราเจาะออกมาได้แล้วเนี่ย แล้วภูมิคุ้มกันมันได้แค่นั้นเองนะฮะ เราต้องไปสงสัยแล้วนะครับว่ากลุ่มคนไทยเนี่ยอาจจะมีระบบทางภูมิคุ้มกันที่ไม่ค่อยเท่าคนต่างประเทศ มันเพราะอะไรทำไมตัวเลขถึงไม่เท่ากับต่างประเทศนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นข้อสงสัยนะฮะ สำหรับ ข้อมูลการวิจัยที่ผมกล่าวมาเนี่ยผมก็ มีตัวหนึ่งซึ่งผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจากวารสาร Lancet และทุกท่านสามารถไปตีความได้ด้วยตัวเองนะครับยังไงตรงนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์แล้วก็แก้ไข ข้อข้องใจแล้วก็ความเข้าใจผิดต่างๆได้นะครับเพราะตรงนี้มันเป็นอันตรายในการตีข้อมูลนะครับตีความข้อมูลต่างๆต้องระวังนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ